สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูตังเมเช่นเคย ในวันนี้นะคะครูตังเมจะมาทดลองวิทยาศาสตร์ค่ะ เนื่องด้วยในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้ในหน่วยต้นไม้ที่รัก ครูตังเมก็จะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องการทำหน้าที่ของรากและลำต้นของพืชค่ะ ในการทดลองนี้นะคะ เราก็จะดูการลำเลียงอาหารน้ำจากรากไปสู่ลำต้นไปสู่ใบค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปดูการทดลองหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เราก็มาดูอุปกรณ์ในการทดลองกันนะคะ หนึ่ง น้ำเปล่า สอง สีผสมอาหาร สาม แก้วน้ำ สี่ ภาชนะสำหรับคนค่ะ และสุดท้ายสำคัญมากเลยนะคะ นั่นก็คือ ต้นกระสังนั่นเอง เราไปดูวิธีการทดลองกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆเรามาเริ่มการทดลองกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือเทน้ำเปล่าของเรานะคะ ใส่แก้วให้เท่าๆกันค่ะ เทลงไปเลย ให้เท่ากันนะคะเด็กๆ เท่าแล้วนะคะ จากนั้นครูตังเมก็จะ เทสีผสมอาหารลงไปค่ะ แก้วแรกครูตังเมจะเทเป็นสีแดงนะคะ ไม่ออกอันนี้ อันนี้ก็คือสีฟ้าค่ะเด็กๆ อึ๊บ จากนั้นสีสุดท้ายคือสีเขียวค่ะ เราคน ให้เข้ากันค่ะ สีเขียว สีสุดท้ายสีฟ้า ขั้นตอนสุดท้ายนะคะก็คือการนำต้นกระสังของเราใส่ลงไปในแก้วน้ำสีค่ะ คุณตังเมใส่แก้วละ สามสี่ ต้นเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมารอ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับต้นกระสังของเราค่ะ
นี่คือผลการทดลองของเราค่ะ หลังจากที่ทิ้งไว้ สามถึงสี่ ชั่วโมง ต้นกระสังของเราเปลี่ยนสีไปตามสีน้ำที่เราแช่เลยใช่ไหมคะ เพราะรากทำหน้าที่ดูดน้ำสีลำเลียงไปยังลำต้นและใบนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ ต้นไม้ของเราจะเจริญเติบโตขึ้นได้นั้น เด็กๆจะต้องรดน้ำใส่ปุ๋ยให้เขาด้วยนะคะ ครูตังเมขอจบการทดลองไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในการทดลองหน้านะคะ สวัสดีค่ะ